ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำการบวกตัวการสร้างชุดแพทเทิร์นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คือวิธีการบวกตัว นี่เราจะมาให้ดูนะคะ คือตรงนี้คือการที่ทำแบบนี้คือชุดนี้คือที่คือการใส่ได้เลยค่ะ เราทำคือเกณฑ์การบวกตัวนะคะ นี่คือชุดเสื้อชุดกลางวันนะคะ อกบวกแปดถ้ามีเป้าแขนเป้า จะเป้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดเซนครึ่งถึงแปดเซนติเมตรนะคะ ค่ะ แล้วเอว เอวบวกหก ต้นแขนบวกเก้า เรามาดูสะโพกค่ะ สะโพกใหญ่บวกหก รักแร้บวกแปดค่ะ นี่คือชุดกลางวันนะคะที่เราใส่ แล้วก็เสื้อสูทค่ะ วิธีการบวกนะคะ อกบวกสิบ หน้าใหญ่กว่าหลังเซนครึ่งหรือหนึ่งเซน สะโพกใหญ่บวกสิบ รักแร้บวกสิบค่ะ แล้วเอาเอวข้างหลังนะคะ ตรงเอวข้างหลังอะตีเฉียงเข้าเซนครึ่ง แล้วตีเฉียงออกอีกเซนครึ่งนะคะ การตีออก แล้วก็สร้างเต็มครึ่งเกตนะคะ สร้างครึ่งเกตแล้วมาดูชุดราตรีเลยค่ะ ชุดราตรีช่วงอก เราบวกหกเซน หน้าใหญ่กว่าหลังเซนครึ่ง เอวบวกห้าเซน ต้นแขนเราบวกแค่หกเซนนะคะ ค่ะ แล้วมาดูสะโพก สะโพกบวกสี่เซน เป้าถ้าเป็นแขนเป้าแขนเลย เราจะเป้าเราจะอยู่ในเกณฑ์เป้าหกเซนครึ่งนะคะ ค่ะ มาดูรักแร้ รักแร้บวกแปด การสร้างชุดราตรีเต็มเกตนะคะ ต้องสร้างเต็มเกต สี่จุดสอง รักแร้เราบวกสี่ คือแขนกุดนะคะ แขนกุด เราจะมาดูกฎการสร้างแขนเป้า ชุดราตรีเป้าลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนครึ่งถึงเจ็ดเซนติเมตรนะคะ และชุดกลางวันอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดเซนครึ่งถึงแปดเซน แล้วก็มาการบวกหลวมชุดกลางวันนะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดเซนครึ่งกับถึงเก้าเซน คือเป้านะคะ ที่เราจะวาดเป้าเป็นสามเหลี่ยมลงมาค่ะ แล้วเสื้อโค้ทเราจะบวกเป้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเก้าเซนถึงสิบสองเซนติเมตรนะคะ คือการที่วาดเป้าคือเป้าแขน คือแขนเขาเรียกเสื้อแขนเป้านะคะ คือเราทำเป็นเสื้อแขนแขนเลยแล้วสร้างเป็นเสื้อแขนเป้าค่ะ นี่คือส่วนที่เราทำ คือการกดการสร้างการบวกชุดที่เราทำนะคะ คือได้ออกมาเป็นแบบนี้คือการสร้างแล้วใส่ได้เลย แล้วก็มาประยุกต์ด้วยค่ะว่าลูกค้าชอบแบบไหนค่ะ ติดตามการสร้างต่อไปได้เลยนะคะ